พร้อมนะ
ไปนะ ได้ข่าววันนี้ค่ะกับเฟอร์รารี่
ครับผม
ยังไงบ้าง
วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวภาพยนตร์นะครับผมเฟอร์รารี่นะครับผมสปีดทวงบัลลังก์นะครับผมจริงวันนี้เป็นโอกาสดีครับสำหรับหลายๆคนที่รักเฟอร์รารี่หลายๆคนก็อยากจะเห็นเรื่องราวเนาะของแบบว่าคุณเอนโซเฟอร์รารี่เองที่แบบว่ากว่าเขาจะเป็นเฟอร์รารี่อะไรเงี้ยครับผมเป็นยังไงบ้างหลายๆคนก็จะได้ดูกันครับภาพยนตร์เรื่องนี้อยากเชิญชวนทุกคนมาดูจริงๆครับว่ามาดูกันนะครับผมว่ากว่าจะเป็นเฟอร์รารี่กว่าจะเป็นแบรนด์เลยนะไม่ใช่แค่รถเลยนะครับผมเป็นแบรนด์เฟอร์รารี่เพราะว่าจริงๆคุณเอนโซเนี่ยเขาเป็นนักแข่งมาก่อนแล้วจนเขาเป็นนักแข่งเองแล้วเขาเรียกว่า แข่งรถอยากจะเอาเงินเนี่ยมาทำเฟอร์รารี่จนเกิดแบรนด์เฟอร์รารี่ขึ้นมาอยากให้ทุกคนดูชีวประวัติเรื่องนี้ครับจริงๆก็จะเล่าเป็นสอง part เนาะทั้งเรื่องครอบครัวด้วยกับในเรื่องของการแข่งรถเรื่องเฟอร์รารี่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนมาติดตามกันมาลุ้นกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมในเรื่องเฟอร์รารี่นะครับผมสปีดทวงบัลลังก์ครับ
อย่างเราเองก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเฟอร์รารี่ด้วย
แฟนคลับ
เป็นแฟนพันธุ์แท้เฟอร์รารี่ครับจริงๆแบบว่าติดตามเฟอร์รารี่มาตั้งแต่เด็กแล้วครับใช่หลายๆคนก็จะเห็นว่าแบบว่าเราก็ลงรถผมคนใน IG อะไรเงี้ยครับจะลงซุปเปอร์คาร์ sport car อยู่แล้วอะไรเงี้ยเฟอร์รารี่ก็เป็นเรียกว่าอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นอยู่ในดวงใจผมนะครับผมหลายๆคนก็จะเห็นแบบแชร์บ่อยแชร์บ่อยเฟอร์รารี่แชร์บ่อยมากนะครับหรือว่าตอนนี้โซโล่ fan meet เองผมก็เอาเฟอร์รารี่มาถ่ายด้วยซึ่งมันเป็นเฟอร์รารี่คันแรกที่เคยขับเนี่ยแหละครับของรุ่นพี่อะไรเงี้ยเราก็เอามาลงในโปสเตอร์ด้วยเป็นเฟอร์รารี่ตัวรุ่น 458 ประมาณนั้นครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับใครที่มาร่วมงานก็ได้มาเจอเฟอร์รารี่ตัว GT3 ด้วยนะครับผมก็เป็นตัวหายากในไทยเองนะครับ
เราหลงเสน่ห์อะไรมันนะคะคุณเจน
จริงๆในเรื่องราวประวัติเลยครับเฟอร์รารี่เองเป็นรถที่มีประวัติศาสตร์ที่แบบว่ายาวนานมากนะครับผมเขามีเสน่ห์ของเขารวมถึงการดีไซน์เองการออกแบบเองเฟอร์รารี่แต่ละรุ่นนะครับมีการดีไซน์แบบที่แตกต่างกันเครื่องยนต์ที่มีความแบบเร้าใจต่างกันถ้าเราได้มีโอกาสได้นั่งกันนะครับมีโอกาสได้สตาร์ทเราจะรู้สึกว่าเสียงเฟอร์รารี่เนี่ยไม่เหมือนเสียงรถคนอื่นเลย
ไม่เหมือน
เขาเหมือนเป็นแบบเขาบอกม้าลำพองนะม้าแบบเวลาเราขับเรารู้สึกเหมือนแบบโอ้เราขับม้าที่แบบว่าการควบคุมที่แบบว่าโอ้ uncontrol จริงเขาจะพาเราไปเจออะไรแบบสนุกสนานมากมายในการที่เราได้แบบจับได้หยิบเฟอร์รารี่คันนี้ขึ้นมาจริงๆครับ
ให้ฝากแฟนๆดีกว่าเผื่อไปดูแล้วจะตกหลุมรักเหมือนเรา
ได้เลยครับก็ฝากแฟนๆครับผมที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากจะรู้ว่าเฟอร์รารี่เป็นยังไงประวัติของคุณเอนโซเฟอร์รารี่เป็นยังไงนะครับผมนี่ครับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะครับผมเฟอร์รารี่สปีดทวงบัลลังก์ครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
พูดถึง
อ่ะมาถึงของเราบ้างใจพิสูจน์
ของเราบ้างค่ะ
ใจพิสุทธิ์ครับ
คุณภูมิ
คุณภูมิครับก็มาแวบๆแวบๆเรื่องนี้เราจะมาแวบๆครับอยู่แต่บ้านนะครับถ้ากลับบ้านจะเจอคุณรณภูมิจุฬาเทพ
เออ
นะครับก็ ล่าสุดก็ไม่เลี้ยงน้องแล้ว <laughs> เพราะว่าไปรับราชการ
เออ
นะครับผมแต่ก็อยู่เลี้ยงน้องตลอดครับจริงๆหน้าที่หลักที่เห็นในบ้านก็คือในจุฑาเทพก็คือ1แซวพี่นะครับ2คือ
จีบี
ไม่เคยแยกแฟนพี่ไม่เคยแยกแฟนพี่
แต่ว่าแซวเฉยๆแซวเฉย
แซวเฉยๆแซวเฉยๆนะครับผมแล้วก็เลี้ยงเด็กหน้าที่หลักนะครับผมกวนพี่อะกวนพี่ใช่ครับทำให้พ่อแม่ปวดหัวบ้างเป็นบางเวลานะครับคือรณภูมิจุฬาเทพครับ
เรียกว่าออกน้อยแต่ออกนะมาทุกภาคเหรอ
ออกนะนะครับออกนะกลับบ้านปุ๊บเจอหน้าเลย
เออ เออ
นะครับผมต้องบอกคุณรณจักรว่าอย่ากลับบ้านนะกลับบ้านรออยู่ ประมาณนี้
เป็นยังไงบ้างคะกับ feedback เพราะแบบแฟนๆเห็นเรามาตั้งแต่แบบตอนแรกเลยแต่คนอื่นเขาอาจจะ
ใช่ครับ feedback คือจริงๆเรารู้ตั้งแต่ละออจันทร์ครับละออจันทร์หลายๆคนก็ได้ดูว่าเฮ้ยละออจันทร์น่ะรณภูมิมี sense เขาเกิดแล้วเนาะว่าเห็นแบบจับมือเห็นอะไรเงี้ยจนมาใจพิสุทธิ์หลายๆคนก็จะได้เห็นพลังของแบบว่ารณภูมิมากขึ้นเห็น
เยอะขึ้น
sense มากขึ้นแต่จะบอกว่าแต่ละเรื่องนะครับเราใช้ sense ไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม
มีพลังที่แตกต่างกันเดี๋ยวเราไปดูที่ดุจอัปสรก็จะใช้พลังเยอะกว่าในใจพิสุทธิ์อีก
อืม
จนไปในพรชีวันที่เป็นเรื่องของเราเองอ่ะก็จะมีพลังเยอะกว่านี้อีก
อืม
นะครับผมเป็นเรื่องราวด้วยครับพลังนำพาในเรื่องของความรักอีกเหมือนกันอยากให้คนติดตามแต่ใจพิสุทธิ์ตอนนี้ก็ใจพิสุทธิ์แล้วเนาะใจพิสุทธิ์เองดุจอัปสรเองแล้วก็พรชีวันด้วยครับผมแต่ว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากดูทั้งเรื่องราว
อืม อืม
ดวงใจเทวพรหมนะครับผมทั้ง5เรื่องจริงๆเขาตอนนี้เขาก็ลงทั้งช่องทางออนไลน์เองนะครับผมก็ดูสดได้ทั้ง5เรื่องเลยละออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวันครับ
อืม แปลว่าแต่ละเรื่องของเรา character มันก็จะอาจจะมีแตกต่างกันนิดนึงถูกไหม
เป็นเรื่องความโตครับความโตขึ้นจากเด็กแล้วค่อยๆโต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 ขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่าประมาณนั้นครับ
อืม แต่เห็นเหมือนเราแบบไปอ้อนแฟนๆว่าแบบว่าเล่นเข้าวงการมาตั้งนานพอมาเรื่องนี้แฟนๆแบบได้ฉีกสัญญาแม่ลูกแล้วเพราะอะไรคะคุณครับทำไม
อ๋อใช่ครับมีแบบเหมือนแฟนๆแบบว่า
เออ
บางกลุ่มครับก็บอกว่าแบบฉีกสัญญาแม่ลูกอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าดีนะเราอยู่วงการมา
<laughs> ตั้งนาน
เรียกว่าเกือบ7ปีแล้วครับอยู่เกือบ7ปีแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่โพลูกเด็กน้อย
เออ เออ
จะเล่นกล้ามมีกล้ามจะยังไงก็แล้วแต่
ก็ยังลูก
ก็ยังเป็นลูกอยู่ตอนนี้ครับเรามีโพใหม่เราก็รู้สึกดีใจครับ
เออ เป็นโพอะไรนะคะ
<laughs> นะครับผม เราพูดได้แล้วเจอว่าเหมือนโพแบบว่าโพแฟนโพอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับใช่ครับ
อ่า กับอะไรที่ทำให้แบบคนเขามองเราแบบแตกต่างไป
น่าจะเป็นความสนุกสนานของคุณรณภูมิจุฑาเทพครับใช่ครับรณภูมิเป็นหนุ่มอารมณ์ดีครับหนุ่มอารมณ์ดีจริงๆก็หลายๆคนจะนิยามว่าเขาแบบสาวเยอะหรือเปล่าจริงสาวไม่เยอะหรอกครับแต่ตอนสุดท้ายก็รู้เรื่องว่าตายรังอยู่ที่คนคนเดียวคือพรชีวาประมาณนั้นครับ
ก็คือไว้รอตายหลังตอน
ไปรอตายรังครับไปรอตายรังใช่ตอนพรชีวาครับ
สุดท้าย เราชอบไหมคะกับโพใหม่ที่แฟนๆแบบว่ามองเราที่แบบว่าโตขึ้น
อะไรนะครับ โอ้ยผมเรียกร้องโพนี้มานานมากในที่สุดผมก็มีวันนี้นะครับผมเรียกว่า7ปีที่รอคอยใช้คำนี้เลยก็ได้นะครับที่6ปีกว่าอยู่วงการ6ปีกว่าเกือบ7ปีแล้วก็เรียกว่า7ปีที่รอคอยครับ
แตกไป เออ เออ
ประมาณนั้น
แต่บางคนก็ยังแบบยังรับไม่ได้เนาะยังอยากเป็นแม่อยู่
อะไรนะครับ ต้องลองถามดูนะอยู่ข้างฝั่งนี้
เออ ยังอยากเป็นแม่อยู่
แต่ก็ยินดีครับยินดีหมดครับอยู่โพไหนก็ได้ครับขอเราอยู่ในครอบครัว MinEr Family เราก็พอประมาณนั้นครับ
แต่ 7 ปีแฟนๆของเราก็ยังเหนียวแน่น
ใช่ครับคุณน่ารักมากจริงๆต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่ข้างๆกันแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอครับในทุกงานทั้งงานในเรื่องของทางเป็นผู้จัดเองด้วยแล้วก็งานบันเทิงของเราด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
อย่าง7 ปีมันจะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นไหมคะระหว่างเรากับแฟนคลับ
จริงๆจัดไปแล้วครับจัดไปเรียบร้อยแล้วใช่เป็นในเรื่องของการ
เกิด
fan meet fansign เล็กๆครับ fansign เล็กๆใช่ในช่วงวันเกิดแล้วก็มีไปทำบุญครับตู้พระไตรปิฎกเองตู้พระไตรปิฎกแล้วก็ของเกี่ยวกับไปทางวัดอะไรเงี้ยครับไปทำบุญเยอะพอสมควรเหมือนกันใช่ครับก็คือในงานนั้นคือ หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยครับเงินก็ไปแทบจะทำบุญทั้งหมดเลยประมาณนั้นครับ
อ่ะไหนๆก็แฟนๆก็ฉีกสัญญาแม่ลูกไปแล้วหลังจากนี้เราจะแบบโชว์เต็มที่เลยนะ
ครับ โชว์เต็มที่ไหมไม่รู้เนี่ย <laughs> แล้วแต่โอกาสดีกว่าครับถ้ามีโอกาสโชว์ก็โชว์ได้ไม่ได้ติดอะไรอะไรเงี้ยครับพี่ถอดเสื้อบ้างอะไรบ้างช่วงนี้ก็เริ่มแบบว่าฟิตฟิตเป็นพิเศษใช่ครับเริ่มมีเทรนเนอร์เพื่อฟิตเพื่อแบบเตรียมร่างกายเพื่อรับเรื่องต่อๆไปต่อในอนาคตใช่ครับ
แต่แฟนๆเขาจะห่วงไหม
อะไรนะครับ
เวลาเราโชว์แฟนๆเขาห่วง
โอ้ไม่ห่วงครับแฟนๆผมชอบบอกว่าเปิดให้มากกว่านี้หน่อยโชว์มากกว่านี้หน่อยสมมติเราใส่เสื้อใช่ไหมแล้วคอมันลึกใช่ไหม
เอาออกเลยเหรอ
ไม่บอกให้ปิดเลย
เออ
ก็บอกว่าอันนี้น้อยไปหรือว่าใส่เสื้อเยอะไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดินไปถึงก็น่าจะให้ถอดเสื้อแล้วครับ
เออ
ประมาณนั้นใช่
เข้าฟิตเนสเราจริงจังขนาดไหนคะเซน
จริงๆเล่นมาตลอดนะครับเล่นมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้คุมเรื่องอาหารอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะคุมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเริ่มคุมการออกกำลังกายมีวินัยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราเหมือนแบบ โตขึ้นด้วยเนาะอะไรเงี้ยครับก็พยายามแบบว่าบิวต่างๆให้ดีขึ้นประมาณนั้นครับ
มีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่ายังไงหรือว่าแค่เตรียมตัวไว้เผื่อ
เตรียมตัวไว้เผื่อเฉยๆครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ก็เหมือนผมเพิ่งปิดกล้องไปในเรื่องของhappiness
พร้อมเสมอเออ
ก็เพิ่งปิดกล้องไปครับก็เลยตอนนี้ก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวครับที่ว่าดิวโปรเจกต์คุยโปรเจกต์แต่ก็มีคุยๆครับถ้าเหมือนกับชัดเจนอะไรเงี้ยเรื่องใหม่อะไรยังไงก็ได้เดี๋ยวจะมาเล่าให้กันฟังประมาณนั้นครับ
จะได้เห็นร่างทองของเซน
ร่างทอเลยเหรอครับเป็นทอเลยนะฮะโอ้น่าจะใหญ่ไป
ทองทอง
ร่างทองร่างทอง
ทอง
อะไรครับ
ร่างทอง
ร่าง
ร่างทองอ๋อร่างทองเริ่มจากเอาสีทองมาทาก่อนครับสีทาบ้านเลยนะครับ <laughs> อาจจะได้เห็นครับอาจจะได้เห็นกันก็ค่อยๆบิวไปเรื่อยๆครับใช่
แต่เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ารับงานจัดแต่ว่าหน้าก็ยังไม่หายไปไหนให้มันได้เห็นได้ตลอด
ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ครับอาชีพหลักครับคือ
แสดง
งานเบื้องหน้า
เออที่เสริมคือ
เบื้องหลังเนี่ยเป็นเรียกเบื้องหลังเนี่ยนับเป็นงานอดิเรกก็ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแต่จริงๆงานหลักๆของผมคืองานเบื้องหน้าครับยังรับงานเหมือนเดิมครับงานแสดงภาพยนตร์ละครซีรีส์พิธีกรอะไรเงี้ยครับทุกอย่างรับเหมือนเดิมหมดเลยครับเพราะว่าหลายๆคนก็ได้เห็นงานพิธีกรแล้วล่าสุดก็ได้เห็นของ BC ไปประมาณนั้นครับ
แต่กับงานผู้จัดเราก็จริงจังไงเราก็แบบทำได้ดีเลยอย่างเงี้ย
จริงจังหมดครับตอนนี้จริงจังทุกอย่างเลยครับใช่เลี้ยงแมวจริงจังเลยครับทุกวันนี้แต่แมวก็งอนผมบ่อยมากเหมือนกัน <laughs> นะฮะ
ก็คือเรียกว่ามีเวลาทำได้ทุกอย่างพร้อมๆกัน
เรียกว่าเอาเวลานอนมาใช้ให้อย่างมีค่ากับประโยชน์สูงสุดครับ <laughs> จริงๆจัดการเวลาได้ครับเพราะว่าวันหนึ่งมันเรียนรู้เหมือนกันครับพอเราเรียนรู้ว่าเรื่องการมีทีมการจัดการการระบบการบริหารทำให้เรามีเวลามากขึ้นด้วยนะครับอย่างตอนนี้ทุกคนเห็นว่าทำทั้งบันเทิงทำธุรกิจอีก 2-3 ตัวอะไรเงี้ยครับแต่หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะมีเวลาหรือเปล่าจริงมีเวลานะครับมีเวลามากขึ้นกว่าตอนที่เราเป็นนักแสดง 100% ด้วยซ้ำ ใช่ครับ
เก็บเงินตั้งใจทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซนแบบ
ทำบุญครับ
เออ
<laughs> ส่วนใหญ่หลายคนจะเห็นผมทำบุญเป็นหลักใช่ครับทำบุญก็เป็นหลักล่าสุดก็เพิ่ง สร้างพระไปครับสร้างพระไป20กว่าองค์ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจริงๆดวงใจเทวพรหมวันที่2นี้แต่ไม่ได้ไปก็เหมือนตอนนี้เพิ่งซื้อทองส่งทองไปช่วยสร้างพระเหมือนกันครับใช่ครับก็ทำบุญอยู่เรื่อยๆครับสร้างพระบ้างไปวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรมแถวๆจันทบุรีครับก็กำลังแบบว่าช่วยๆกันกับกลุ่มครับเพื่อรวบรวมเงินในงานที่จะไปทำบุญแล้วกันทำบุญแล้วกันประมาณนั้นครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
Welcome to Star Society.